หัวข้อจอจานนะครับรูปแบบของ i ที่ควรรู้ ตัว i เนี่ยตามนิยามที่บอกนะครับ i เท่ากับ square root -1 นะครับ i เท่ากับ square root -1 ในกรณีนี้ i กำลัง1ก็ได้ i ตัวเดิม คราวนี้ i กำลัง2เนี่ยนะครับนะ i กำลัง2ก็คือเอา square root -1 คูณกัน2ตัว นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือ square root -1กำลัง2ก็เท่ากับ -1ในกรณีนี้ i กำลัง2เท่ากับ -1ส่วน i กำลัง3ก็คือ i กำลัง1คูณกับ i กำลัง2 i กำลัง1ก็คือ i i กำลัง2คือ -1 -1คูณ i ก็ได้ลบ i นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น i กำลัง3ก็ออกมาเป็นลบ i i กำลัง4ก็คือ i กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2 i กำลัง2ได้-1 -1กำลัง2ก็ได้1นะครับ-1กำลัง2ก็ได้1เพราะ i กำลัง4ก็ออกมาได้1นั่นเอง นะครับรูปแบบนี้คือลักษณะของ i นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับนะ i กำลัง1เท่ากับ i นะครับเท่ากับ i i กำลัง2เท่ากับ -1 i กำลัง3นะครับเท่ากับลบ i i กำลัง4เท่ากับ1นะครับ4ตัวนี้นะครับบวกกันหมดนะครับนะ คือถ้าเผื่อเราเอา i กำลัง1บวก i กำลัง2บวก i กำลัง3บวก i กำลัง4ก็จะเท่ากับ ตัวนี้ตัดกับตัวนี้หมดไปได้0ตัวนี้ตัดกับตัวนี้ได้0เพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยนะครับนะ i กำลัง1บวก i กำลัง2บวก i กำลัง3บวก i กำลัง4ได้0คราวนี้เรามาดู i กำลัง5บ้างนะครับ i กำลัง5 i กำลัง5ก็คือ i นะครับนะ i กำลัง5 i กำลัง5ก็ได้เท่ากับ i กำลัง4คูณ i กำลัง1ซึ่ง i กำลัง4ได้1คูณ i ก็ออกมาเป็น i นะครับก็จะวนกลับขึ้นมาอยู่ข้างบน i กำลัง6ได้อะไรก็ได้ i กำลัง4คูณ i กำลัง2 i กำลัง4คือ1 i กำลัง2คือ-1คูณกันก็ได้-1ในกรณีนี้ i กำลัง6ก็ได้ออกมาเป็น-1 i กำลัง7ก็เท่ากับ i กำลัง4คูณ i กำลัง3ซึ่ง i กำลัง4เนี่ยได้1นะครับคูณกับ i กำลัง3ซึ่ง i กำลัง3ก็ได้ออกมาเป็นลบ i นั่นเอง ในกรณีนี้ i กำลัง7นะครับนะก็เท่ากับลบ i i กำลัง8นะครับ i กำลัง8ก็ได้ i กำลัง4ทั้งหมดกำลัง2ก็ได้1กำลัง2ได้1นั่นเอง เพราะ i กำลัง8ก็เท่ากับ1ชัดเจน